สาวๆรู้ไหมคะว่าการเลือกรองพื้นผิดแล้วจะเป็นยังไง ผู้หญิงสวยได้ทุกวันอย่างเป็นธรรมชาติด้วย Srichand Luminescence Splendorous Under Makeup รองพื้นสูตรน้ำปกปิดริ้วรอยด้วยความบางเบาอย่างเป็นธรรมชาติ
Srichand Luminescence Splendorous Under Makeup เป็นรองพื้นสูตรน้ำที่ปราศจากน้ำหอมและพาราเบน ผ่านกระบวนการทดสอบ Irritation Test ซึ่งเป็นการทดสอบการระคายเคืองกับกลุ่มคนที่มีผิวแพ้ง่าย จากสถาบัน Spin Control Asia สถาบันที่ทำการทดสอบระดับโลก เพื่อให้มั่นใจได้ว่า แม้ผู้ใช้จะมีผิวที่บอบบาง ก็ยังสามารถใช้ Srichand Luminescence Splendorous Under Makeup ได้ โดยไม่เกิดการระคายเคืองต่อผิวอย่างแน่นอน และยังควบคุมความมันกันน้ำกันเหงื่อให้กับผิวหน้าได้เป็นอย่างดีอีกด้วย
ที่สำคัญรองพื้นตัวนี้ผลิตที่ประเทศญี่ปุ่นในโรงงานที่มีคุณภาพการผลิตระดับโลกโรงงานเดียวกับที่ผลิตเครื่องสำอางเคาน์เตอร์แบรนด์ชั้นนำอีกด้วย Srichand มีรองพื้นให้เลือกถึงห้าเฉดสีซึ่งเหมาะกับสาวไทยมากเลยนะคะ เอส ซี สิบ เหมาะกับสาวผิวขาว เอส ซี ยี่สิบ เหมาะกับสาวผิวขาวเหลือง เอส ซี สามสิบ เหมาะกับสาวผิวสองสี เอส ซี สี่สิบ เหมาะกับสาวผิวสีน้ำผึ้งและ เอส ซี ห้าสิบ เหมาะกับสาวผิวเข้มค่ะอย่างน้องเกรซนะคะมีผิวสีขาวพี่จึงเลือก เอส ซี สิบ ให้ค่ะพี่แนะนำว่าควรจะมีรองพื้นสองเฉดสีในกระเป๋าเพื่อใบหน้าที่สวยสมบูรณ์ขึ้นแต่ถ้าใครมีสีผิวที่ไม่ตรงกับเบอร์เหล่านี้ไม่ต้องกังวลนะคะรองพื้นตัวนี้สามารถผสมสีรองพื้นแต่ละเบอร์ให้เข้าด้วยกันได้เพื่อได้สีที่ตรงกับสีผิวของเรามากที่สุดค่ะ เพราะรองพื้นตัวนี้เป็นสูตรน้ำเราจึงต้องเขย่าขวดก่อนใช้เพื่อให้ได้เนื้อรองพื้นที่เนียนที่สุดสำหรับผิวหน้าของเราค่ะหลังจากเขย่าเสร็จแล้วนะคะบีบรองพื้นลงไปที่ฝ่ามือใช้ความร้อนในร่างกายเรานี้นะคะค่อยๆอุ่นรองพื้นนวดคลึงไปเบาๆหลังจากนั้นแล้วนวดไปบนหน้าได้หมดเลยค่ะอย่าลืมนะคะเริ่มต้นที่หน้าผากก่อนต่อจากนั้นตามด้วยบริเวณจมูกหลังจากนั้นมาบริเวณแก้มและคางอย่าลืมนะคะลงมาที่บริเวณลำคอด้วยเพื่อให้ได้รองพื้นที่เนียนและสวยค่ะ เห็นไหมคะดูไม่หนาจนเกินไปแล้วก็ดูกลืนกับผิวหน้าอย่างหนึ่งที่อยากแนะนำคือการเลือกรองพื้นที่ผิดวิธีพี่ไม่แนะนำนะคะที่ว่าเราจะต้องมาใช้ที่หลังฝ่ามือหรือบริเวณคออยากให้เลือกโดยการใช้ทาบริเวณกรอบหน้าก็ได้หรือขอบหน้านี่นะคะหรือบริเวณหน้าก็ได้ถ้าเราไม่สะดวกจริงๆเลือกบริเวณขอบหน้าก็ยังดีกว่าที่จะมาเลือกที่คอนะคะอย่างหนึ่งแนะนำนะคะการใช้รองพื้นของ Srichand เนี่ยเราสามารถใช้กับฟองน้ำก็ได้ใช้กับพู่กันก็ได้หรือแม้จะใช้กับนิ้วก็ได้ เสร็จแล้วค่ะ เป็นรองพื้นที่เหมาะกับสาวๆที่ชอบการปกปิดอย่างธรรมชาติ รองพื้นเบาไม่หนักหน้า ที่สำคัญคุมมันได้ดีนะคะ เหมาะกับคนที่ชอบ natural look สมัยนี้เลยค่ะ แต่ถ้าจะให้ natural look ที่สุดควรใช้คู่กับแป้งอัดแข็งของ srichand เพราะสองตัวนี้ถูกออกแบบมาใช้คู่กันได้อย่างลงตัวค่ะ
สวยได้ทุกวันแบบไม่มันและเป็นธรรมชาติด้วย Srichand Luminescence Splendorous Under Makeup